พระมหากษัตริย์ของกัมพูชานโรดมศรีหมุนีระหว่างการเดินทางเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนในกรุงพนมเปญอย่างเป็นทางการครับ พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีหมุนี พระมหากษัตริย์กัมพูชาทรงต้อนรับบรรดาประมุขหรือผู้นำชาติสมาชิกสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนและผู้แทนระดับรัฐมนตรีอื่นๆที่พระราชวังในกรุงพนมเปญก่อนที่จะมีพิธีเปิดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 40 และ 41 อย่างเป็นทางการ ผู้นำอาเซียนจากอินโดนีเซีย ลาว ไทย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม บรูไน มาเลเซีย และสิงคโปร์ได้รับการต้อนรับจากองครักษ์กิตติมศักดิ์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพระราชวังเมื่อถึงพระราชวัง จากนั้นกษัตริย์นโรดมศรีหมุนีทรงอ่านแถลงการณ์ต้อนรับผู้นำก่อนจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ทั้งนี้ผู้นำระดับสูงสุดจากทั่วเอเชียและนอกเอเชีย ซึ่งรวมทั้งประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐคาดว่าจะเดินทางเข้าร่วมการประชุมระดับภูมิภาคครั้งนี้เพื่อหารือแนวทางในการส่งเสริมความร่วมมือทวิภาคีและความเป็นหุ้นส่วนเศรษฐกิจโดยการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนก็จะมีไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายนนี้ ขณะที่ทางการกัมพูชาเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความมั่นคงกว่า 10,000 นายเพื่อรักษาความมั่นคงและความปลอดภัย ด้านประธานาธิบดีโจโกวิโดโดของอินโดนีเซีย อัตฮาอาซีซานประธานรัฐสภามาเลเซียซึ่งเป็นผู้แทนของมาเลเซียและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยเข้าร่วมการประชุมเขตเศรษฐกิจ 3 ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย หรือว่า IMTGT ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนในกรุงพนมเปญเพื่อกระชับความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจให้แนบแน่นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจใน 3 ประเทศที่มีพรมแดนติดกันและภาษาศาสตร์ใกล้เคียงกัน ขณะเดียวกันกัมพูชาได้จัดแสดงหัวโขนต้อนรับผู้นำอาเซียนโดยทามิงโซโอนศิลปินและอดีตนักแสดงละครโขนบอกว่า จุดประสงค์ในครั้งนี้ต้องการแสดงให้ผู้นำจากประเทศต่างๆที่เดินทางมาร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนได้เห็นถึงวัฒนธรรมละครโขนของกัมพูชาที่ได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ นอกจากหัวโขนขนาดเท่าของจริงที่ใช้ในการแสดงแล้วยังมีหัวโขนที่ถูกย่อส่วนให้มีขนาดเล็กลงดูสวยงามและมีชีวิตชีวาเพื่อเป็นของที่ระลึกและมีส่วนช่วยส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมการแสดงละครโขนไม่ให้สูญหายไปอีกด้วยเช่นกันนะครับนี่ฮะ นอกจากนี้การประชุมอาเซียนเนี่ยเขาก็จะมีการทำนาฬิกา ให้กับผู้นำของทางที่มาประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเขามีโครงการกัมพูชา Can Do It นะฮะก็เป็นการทำนาฬิกาขึ้นมานะครับเพื่อให้กับผู้นำจำนวนนี้คือแบบน้อยมากๆนะครับมีแค่นั้นเลยนะฮะเนี่ยแล้วก็มีการแสดงโขนด้วยนะครับที่กัมพูชาเขามีการจัดเตรียมไว้นั่นเองนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีของไทยเราก็มีความพอใจนะคะถึงภาพรวมวันแรกการประชุมอาเซียนซัมมิตค่ะย้ำผู้นำทุกประเทศยอมรับในความคิดเห็นของประเทศไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวถึงภาพรวมวันแรกก่อนที่จะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 40 และ 41 อย่างเป็นทางการในวันนี้ว่าเป็นที่น่าพอใจ ได้พูดคุยกับผู้นำทุกประเทศต่างยอมรับในความคิดเห็นของไทยอะไรที่จะต้องปรับกันบ้างก็ต้องร่วมมือกัน อาเซียนมีศักยภาพมากแต่ไม่สามารถกำหนดอะไรได้เลยดังนั้นต้องรวมพลังให้ได้ให้อาเซียนมีอำนาจต่อรองให้มากโดยเฉพาะเรื่องเกษตรและอาหาร ขณะเดียวกันต้องพัฒนาในเรื่องของอุตสาหกรรมใหม่รวมทั้ง ศักยภาพของอาเซียนทั้งหมด ยืนยันว่าจะผนึกกำลังกันและนำไปใช้ในเวทีเอเปกด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของโมเดลเศรษฐกิจใหม่หรือ BCG ซึ่งในส่วนของอุตสาหกรรมใหม่ที่ใช้จากความหลากหลายทางชีวภาพของไทยและของอาเซียนต้องโตไปด้วยกัน ส่วนการหารือกับสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้ยินดีกับทิศทางความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชาที่แน่นแฟ้นราบรื่นจนทำให้มีความร่วมมือที่ดีในทุกด้านที่เป็นประโยชน์ร่วมกันทั้งสองเห็นพ้องที่จะกระชับความร่วมมือและทำงานอย่างใกล้ชิดเพื่อส่งเสริมการค้าชายแดนและให้บรรลุเป้าหมายการค้าที่ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในคริสตศักราช 2025 และในวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 40 และ 41 และการประชุมสุดยอดอาเซียนจีนครั้งที่ 25